อื
อันนี้วันที่ 3
ม โอ้โห นี่นะครับ
วันที่3
การเดินทางไปไกลนี้มันคุ้มค่าไหมครับ มันโลละกี่บาท โลละ50-60 บาท ใช่ไหมครับ
โล200ครับ
200โอ้โห200 200สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา ดูนะครับ
ผมเบิ่งในแต่ละ
ดูอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ดูอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ร้านขายกระมังนะครับผม
ยิน
ไม่ใช่ร้านขายกระมังนะครับ
รายการซึ่ง
เป็นที่
สอนบอกห้องไปขายลงบัก
เลี้ยง ด้วงนะครับด้วงมะพร้าวนะครับผม
ลงพรมา
เราจะไปดู นะครับผม
อ๋ออยู่บอกห้องไปขายคนนะอยู่
เราจะเข้าไปดู
อันนี้10 กว่าหมื่น
เราจะไปดูนะครับ
ประมาณ15 หมื่นนี่ เนี่ย15 หมื่น
อันนี้คือเจ้าของฟาร์มนะครับสวัสดีครับคุณลำธารครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ยังไงครับนี่
15 มื้อ15 มื้อเนี่ย
15 วัน นะครับผม
เดี๋ยวเปิดได้เบิ้ง
นี่นะครับ15 วันโอ้โห
เราจะพาไปเยี่ยมพี่น้องอีกนะคือว่าเริ่มตั้งแต่พุ่น
15 มื้อ
15 วันนะครับผม ปกติกี่วันครับผม
40
40 วันขายได้
40 40 45
45 วันขายได้โอ้โหแสดงว่าตัวใหญ่มากเลยใช่ครับนี่45
ครับ
วัน อ้าวอันนี้ทำไมต้องทำเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมันไม่ได้เปลืองที่ครับ
อ๋อ เป็นชั้น
เดี๋ยว15 วันรุ่นเดียวกัน
โอ้ อันนี้15 วัน
รุ่นเดียวกัน
นะครับ15 วันนะครับเรา จะเก็บไว้ถึง45 วัน
ครับ
ใช่ไหมครับ
14 5 วันก็ขาย
แล้วไปขายที่ไหนครับ
อำเภอนาด้วงครับ
นาด้วงจังหวัดเลย
จังหวัดเลย
อันนี้อยู่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
โอ้โหมันคุ้มค่าไหมครับที่จะเดินทางไปเนี่ย
<laughs> อันนี้ครบแล้ววันที่3ที่ขายเนี่ย
ครับ
อันนี้วันที่3
โอ้โห นี่นะครับ
วันที่3
การเดินทางไปไกลนี้มันคุ้มค่าไหมครับมันโลละกี่บาทโลละ50-60 บาทใช่ไหมครับ
โล200ครับ
200โอ้โห200 200
นี่พญบุญ อันนี้วันที่3นี่จะไปขายละ
ตอนนี้อยู่ชุมแพนะครับผม
อันในมุ้งนี่เด้จังได๋คือได้กางมุ้ง
โอ้อันนั้นเพิ่งเอาพ่อพันธุ์มาแผ่นลง ยันมีหนอน
อันนี้เลี้ยงยากไหมครับ
ยากก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ง่ายก็ไม่ง่าย
ง่ายก็ไม่ง่ายนะ
จริงๆต้องเอาอาหารให้ทุกวันหรือเปล่าครับ
5 วันให้ทีนึงครับ
5 วันให้ทีนึง
ของผมให้บ่อยที่อื่นเขา10
อ๋อ
วัน
อ๋อ จริงๆถ้าไม่มีเวลา10 วันก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ถ้าอาหารมันยังไม่หมดอันนี้อาหารมันยังไม่หมดเนี่ย
อืมอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอาหารนี่
กากมันครับ
กากมันกากมัน อย่างนี้เราไปหาได้ที่ไหนครับ
โรงงานแป้ง
โรงงานแป้ง แพงไหมครับ
โลละบาท
โลละบาทโอ้โห อย่างนี้ก็คุ้มสิครับเนี่ย
เห็น ว่าแม่นว่ะ
ตัวน้อยจัง
ถ้ากากมันอย่างนี้โลละบาทหนึ่ง
อันนั้นตัวพ่อปูมือเลยเด้
ถ้าเกิด
ก็ให้อยู่ประมาณ4
ถ้า
กิโลก็ได้ขายครับ
อืม ถ้าเกิดเรามีสวนมันเองได้ไหมเนี่ย
ได้ครับวันนั้นยิ่งดีเลย
เหรอครับ อ๋อ อันนี้คือ
ตัว
เพิ่งลงครับเพิ่งลง
อ๋อเพิ่งลงอัน นี้พ่อแม่พันธุ์
ไปได้5-6 วันเนี่ยมันยังไม่
อ๋อ
มันจะมีตัวหรือยังไม่รู้ต้องดูก่อน
ต้องดูก่อน
ถ้ามีตัวก็จะอยู่เนี่ยแถวๆนี้แหละเห็นไหมนี่เด้
โอ้โห
นั่นน่ะ
กี่วันแล้วนะครับเนี่ยครับลง
ประมาณ5-6-7 วันนี่แหละ
5 6 7 วันประมาณนี้
10 วันผมก็จะเอาแม่มันออก
อ๋อ10 วันก็เอาแม่นออกโอ้อันนี้มันเริ่มมีตัวแล้ว
ครับ ครับ
โอ้โห
เนี่ย
อย่างนี้ก็เลี้ยงง่ายมากเลยครับนี่
10 วัน 10 วันก็เอาออก
จริงๆถ้าคน
ที่จริงเขาเอาไว้เยอะอยู่แต่ถ้าเอาไว้เยอะมันหลายรุ่นขี้เกียจเลือก
ครับ กะละมังหนึ่งเอาพ่อแม่พันธุ์ไว้กี่คู่ครับ
5 คู่
ห้าคู่10 วันก็จับออก
แม่ จะบอกก็ไปใส่กระมังใหม่อีก
เอาเหรอครับ
<laughs> อันนี้ก็ออกมาจากนั่นเนี่ยมาใส่นี่นั่นนะ
อ๋อ อย่างนี้ก็
3 เที่ยว
ขยายพันธุ์ได้ตลอดสิครับ
3 เที่ยวมันก็3 เที่ยว4 เที่ยวก็ตายละ
อ๋อหมดอายุ ก็คือว่าเราเพาะได้สามคอกเนาะ
ครับ3 คอก
สามคอก
4 คอกแล้วแต่
ครับ โอ้โห
ถ้าตัวไหนมัน แข็งแรงก็4 คอก
ครับ ถ้าเรามีพื้นที่น้อยๆเราทำได้ไหมครับ
ได้อันนี้กะตอนแรกว่าจะเลี้ยงสัก1,000
พันกะละมัง
ครับแต่มัน ชาวบ้านเขาได้กลิ่นมัน
อ๋อ
ก็เลยลดลงแต่ก่อนเต็มหมด 500
อ๋อมันอยู่ อ๋อมันอยู่ในชุมชน
ครับถ้าอยู่ข้างนอกเลี้ยงได้เลยเป็นพันๆเลย
อ๋อครับถ้าใครมีอยู่ที่กลางทุ่งนาหรือว่ามีที่แปลงใหญ่ๆหน่อย เนาะ
เลี้ยงได้เลี้ยงได้เลี้ยงได้
ที่มันไม่อยู่ใกล้ชุมชนมากใช่ไหมครับ
มันมีกลิ่นรบกวนชาวบ้านเขา
ครับ อืม
อาหารก็มี เปลือกมะพร้าวแห้ง
เปลือกมะพร้าวแห้งก็ได้
กับนี่ในกากมันนะ
อืม
กากมันก็จะเป็นแบบนี้แต่เขาหมักยึดให้แล้ว
ครับอ๋อเขาหมักมาให้เรียบร้อย
แต่เราหมักเองก็ได้ถ้ามีมันสำปะหลังก็ดี
อ๋อโลละ1 บาท
อันนี้3 บาทนี่
อ๋ออันนี้ 3 บาทหมักมาแล้ว โอ้โห
อาทิตย์ที่แล้วไป
นี่
ซื้อมันสำปะหลัง
ครับ
มันสำปะหลังโลละ2 บาทโอ้กินดีจังเลย
เอา
เปิดให้ดูเนี่ย ใส่นี่กินดีเลยอันนั้นถ้าได้แบบนั้นดี
อ๋อ เราเอาหัวมันสดใส่ก็ได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวหัวมันสดนี่ไงนี่ไง
หัว
สับใส่เลยนี่
อ๋อสับใส่เลยหัวมันสด
ครับ
พี่นภัส นี่อ่างอาบ
อ่างอาบน้ำเอาไว้ที่ไหน
โอ้โห
เป็นเรียกให้คือครับ
อย่างนี้เราซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแพงไหมครับ
เอาไปผสมปูนได้ปะ
คู่ละ4 คู่ละ 8 บาทครับ
เพราะเป็นเป็นเรือเนี่ย
คู่ละ8 บาท
ตัวละ4 บาท
โอ้ตัวละ4 บาทอย่างนี้ก็ใช้คุ้มเลยสิครับนี่
ถ้าจมมันก็เอาขึ้นมาได้
เอ้า อันนี้ถือว่าต้นทุนถูกมากเลยนะครับนี่
มัด ตลอดได้
ถูกถ้าจะพูดต้นทุนจะถูก
อ๋อ
เนาะต้นทุนถูกมากเลยเนี่ยแต่ว่าขาย
กระมังนึงเนี่ยเขาบอกว่าลงทุนไปประมาณ50 กว่าบาท
อ่า
50-60 บาทเอง
ครับ
มันก็จะได้อยู่เกือบกิโล
ครับ กิโลหนึ่งก็คุ้มแล้วนี่200
200
โอ้โห
ได้ 7 ขีด8 ขีด
เอา มันไม่ได้เสียไปเด้ก็มั่งไงใส่ต่ออะไร
ครับ
เอากำลังใช้ไปตลอดแหละจนกว่ามันจะแตก
เนาะ
อยู่ในโฮมจ้ะ
โอ้
อันนั้นขี้ด้วงที่ใส่กระสอบไว้นั่นอันนั้น
ถือ โอ้อย่างนั้นก็เป็นปุ๋ยได้นะครับนี่
สุชาติจองหมดแล้วสอบละ 30 บาทมีเท่าไหร่เอาหมดเลย
โอ้ เห็นไหม เห็นไหมเศ
เอาไปยัง
อ๋อบ่แม่คุยบักอย่างนี้แล้วมาคน
ษอาหารนะครับเศษอาหารก็ขายได้
เออ
ขี้ด้วงขี้ด้วง
อีก นะครับขี้ด้วงนะครับขี้ด้วงนะครับก็ขายได้อีกสอบละ30 บาทนะครับ เราไปดู
อย่างงามเลยเนี่ย
นี่ครับ
นี่มันเป็นน้อยแล้วเนี่ย
โอ้โหเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยครับนี่
พูดอ่ะเห็นไหม
โอ้โหร่วนมากเลยครับเนี่ย
เห็นไหม
เอาไปเฮ็ดอัน
โอ้โห
จะไปใส่อ้อย
เดียว
โอ้โหไส้เดือนขึ้นเลยครับนั่น
แล้ว พูดอ่ะตัวง่ายเลยพูดอ่ะ
ขนาดอยู่ข้างบนนะเนี่ยครับ
คันขากลับผมอยากได้อยากถุงปุ๋ยดอกแต่ว่า
เห็นปะสวยเลย
บ่เอาดอกเพราะว่าคันสิเอานี่สิไปเพาะเอาไปเพาะอันพันธุ์ไม้พันธุ์ไม้
โอ้โห สุดยอดนะครับนี่
แผ่นดินอันนั้นน่ะ
ขายได้ทุกส่วน
โอ้ยงาม
นี่งามเนี่ย เดี๋ยวโอกาสหน้าก็อันนี้ให้เราสักให้กัน
นี่นะครับ
หมอเราสร้างเบิดถ้าได้เท่าไรเราเบิด
อ๋อขอถุงนึงเราก็จะบ่ให้บ่
ได้
เดี๋ยวเปิดต้องให้นอนกับถุงแม่มาเลย
ปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักชั้นดีเลยนะครับผม
ถ้าแล้วสิไปพ่อต้องไปไปเพราะว่ามันเข้มหลาย
แม่นผสมนี่ธรรมดา แต่อันพันของอันนั้นมันคือหัวหมูกว่านี่ในป่า
คือกันนี่ละ
คุณลำธารครับถ้ามีคนสนใจนี้ อยากจะได้พ่อแม่พันธุ์นี้ทำไงครับ
ไม่ได้ทำครับช่วงนี้ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ ถ้ามีคนสนใจจะสั่งได้ไหมครับ
ถ้าจะเอา สั่งก็ต้องรอ2 เดือนถึงจะได้ครับ
อ๋อเพราะว่าให้มันเกิดเป็นตัวขึ้นมาใช่ไหมครับ
อันนี้ต้องเอาไปเข้าฝัก2 เดือนถึงจะออก
อ๋อเอาไปเข้าฝัก
เพราะว่าปาดกินไปเมื่อวานใน4 กะละมัง
อ๋อ
นี่เราให้อาหารมัน
โอ้ กาบมะพร้าวนี่ก็เป็นอาหาร
นี่คุณจะบุญจะว่าเบิ่ง
นี่นะครับ
อัน ต้นวาสนานี่เห็นว่า นี่แม่มัน
โอ้โห
พูนวาสนาดังเห็นว่าพูนอ่ะ
อันนี้
ด้าน
อ่ะ
ของผมมันสีน้ำเงินลักษณะคือกัน
พี่วาสนาธรรมดาเป็นเสียเห็นว่า
นะ
ครับครับ
อันนี้มีต้นไม้ด่างนะครับ
พูนอ่ะวาสนาดังคนอ่ะ
วาสนาด่าง วาสนาด่างมีต้นลำห้างด่างด้วยอะไรสาบเสือ
เห็นว่าเจ้าว่า นี่ธรรมดามันสิไปเห็นว่าเนี่ย
<laughs> นะครับ
ครับครับครับ
เนี่ย แต่ว่ามันดังได้นั่นน่ะตัวนั้น
อยู่บ้านนั่นสีน้ำสี
เบอร์โทรจำบ่ได้หรอกไปเอาคนญี่ปุ่น
อ่า ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะ
ครับครับ
ขึ้นเบอร์โทรหน้าจอไว้ให้เลยนะครับใครสนใจอยากได้พ่อแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
ก็แต่ว่าต้องรอแต่ว่าต้องรอนิดนึงใช่ไหมครับ
8 บาทพูด 8 บาท ครับ ต้องสั่งมาจะทำให้
ครับ ก็มีขั้นต่ำไหมครับ
8 บาทแล้วครับปกติ
ไม่ไอ
ตัวเลย
จำนวนตัวครับจำนวนคู่อย่างเงี้ยมี
แล้วแต่
ครับ
คุยกัน
ถ้าน้อยก็ส่งเอาค่าส่งเอา
ครับก็คือเราขายคู่ละ8 บาทแต่ว่าค่าส่งนี้ก็คือ
ครับ ตามจริงเออ
คนซื้อ คนซื้อออกเองตามราคาจริงเนาะ
ออกเอง ครับ
ครับผมใครสนใจนะครับก็ โทรมาสั่งได้เนาะ
ครับ
Facebook มีไหมครับ Facebook ก็มีเนาะ
มี
นะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้อีกเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
ครับผมใครสนใจนะครับอยู่ที่อำเภอชุมแพนะครับห่างตัวเมืองนิดเดียวนะครับผม
4 กิโล
4 กิโลนะครับผม วันนี้ต้องขอบคุณคุณลำธารมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ